วิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ในแอปกรุงไทย เน็กซ์ นะคะ ของธนาคารกรุงไทยเนาะอยู่กับรถนะคะทุกคนในช่อง Rose Travel ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะกดเข้าแอปกรุงไทย เน็กซ์ นะคะ ก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย ก็จะมาอยู่หน้าหลักหน้านี้นะคะ ให้เลือกคำว่าตั้งค่าด้านล่างขวามือนะคะ ที่ลูกศรสีแดงชี้อยู่นะคะทุกคน เลือกตั้งค่าความปลอดภัย เลือกคำว่าเปลี่ยนเบอร์มือถือที่รับรหัส โอ ที พี จากนั้นก็กดเริ่มสแกนใบหน้านะคะ แถบสีน้ำเงินฟ้าๆตรงนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้ จะสแกนเพื่อยืนยันใบหน้านะคะ ก็จะมีเงื่อนไขว่าไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตาหรือแว่นกันแดดนะคะ แล้วก็อย่าหลับตาค่ะ ให้ลืมตาไว้ เราก็นำหน้าของเรานะคะ เข้ามาอยู่ในกรอบนะคะ ตรวจสอบเสร็จก็ใส่รหัสผ่านของแอปกรุงไทย เน็กซ์ นะคะ แล้วก็จะโชว์เบอร์มือถือที่รับรหัสอันเดิมขึ้นมานะ แล้วข้างๆจะมีวงกลมสีฟ้าด้านในมีดินสออยู่นะ เราก็กดคลิกนะคะ แล้วเขาก็จะโชว์ช่องว่างให้เราใส่เบอร์มือถือนะ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ใหม่เข้าไปแล้วก็กดบันทึก เรียบร้อยค่ะทุกคนก็บันทึกเรียบร้อยเนาะ ก็เป็นการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่บนกรุงไทย เน็กซ์ นะคะ ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย